สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาพิธีบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์ครับ นั่นก็คือ question answer ปุจฉาวิสัชนาของเวสต์มินสเตอร์นะครับ หัวข้อที่ 94 95 พูดถึงเรื่องของพิธีบัพติศมา คำถามครับ พิธีบัพติศมาคืออะไร คำตอบครับ พิธีบัพติศมาคือพิธีศักดิ์สิทธิ์ กระทำโดยการชำระตัวด้วยน้ำในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อเป็นสัญลักษณ์และตราผนึก ในการที่เราได้เข้าส่วนในพระคริสต์ ได้รับผลจากพระสัญญาแห่งพระคุณ และเป็นการมั่นหมายไว้ กับพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ ปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 19 ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราได้รู้จักกันดีนะครับ มัทธิว 28 ข้อ 19 ครับ เหตุฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติ ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ โปรดฟังอีกครั้งครับ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติ ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ความหมายของพิธีบัพติศมานะครับ อยากจะเรียนเชิญพี่น้องที่จะร่วมกัน ร้องเพลงสรรเสริญนมัสการพระเจ้าก่อนนะครับเชิญครับ
ใจข้ายินดี เหตุว่าวันนี้ รับพระเยซู ผู้ทรงปราณี ให้เป็นผู้ไทยล้างบาปของข้าอยากบอกใครๆให้รู้ทั่วหน้า แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซู ล้างบาปของข้า และทรงสั่งสอนให้อธิษฐานชื่นบานทุกวันโดยพระวิญญาณ แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซู ล้างบาปของข้า ข้าขอสัญญาเดินตามพระองค์ผู้ทรงเมตตาทุกวันเวลา ข้าชอบร้องเพลงสรรเสริญพระนามนมัสการโดยใจชื่นบาน แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซูล้างบาปของข้า และทรงสั่งสอนให้อธิษฐานชื่นบานทุกวัน โดยพระวิญญาณ แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซูางบาปของข้า ข้ารอดจากบาปมีชีวิตใหม่เป็นบุตรพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ไกล ข้าไม่อยากไป ไกลจากพระเจ้าผู้ได้ประทานความรอดแก่เรา แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซู ล้างบาปของข้า และทรงสั่งสอนให้อธิษฐานชื่นบานทุกวัน โดยพระวิญญาณ แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซู ล้างบาปของข้า
พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับนอกจากในพระธรรมมัทธิวบทที่28ข้อ19ก็ยังมีปรากฏอยู่ในพระธรรมกาลาเทียและในพระธรรมโรมด้วยนะครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ กาลาเทียบทที่3ข้อ27เพราะเหตุว่าทุกคนในพวกท่านที่รับบัพติศมาเข้าร่วมในพระคริสต์แล้ว ก็ได้สวมชีวิตพระคริสต์ โปรดฟังอีกครั้งครับ เพราะเหตุว่าทุกคนในพวกท่านที่รับบัพติศมาเข้าร่วมในพระคริสต์แล้ว ก็ได้สวมชีวิตพระคริสต์ อีกข้อหนึ่งครับในพระธรรมโรมบทที่6ข้อที่4พระธรรมโรมบทที่6ข้อที่4เหตุฉะนั้น เราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้ว โดยการรับบัพติศมาเข้าส่วนในความตายนั้น เหมือนกับที่พระคริสต์ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตาย โดยเดชพระรัศมีของพระบิดาอย่างไร เราก็จะได้ดำเนินตามชีวิตใหม่ด้วยอย่างนั้น พี่น้องครับพิธีบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์คือ พิธี ศักดิ์สิทธิ์ที่เรากระทำ โดยการชำระตัวด้วยน้ำ หรือจุ่มตัวลงไปในน้ำ ในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อเป็นสัญลักษณ์และเป็นตราผนึก ในการที่เราได้เข้าส่วนในพระเยซูคริสต์ เราได้รับผลจากพันธสัญญาแห่งพระคุณ และเป็นการมั่นหมายไว้กับพระเจ้าครับ คำถามคำตอบข้อที่95พิธีบัพติศมาควรให้แก่ผู้ใด คำตอบครับ พิธีบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์ควรให้แก่ผู้ที่อยู่นอกความเชื่อ และได้กลับใจ ผู้ที่อยู่นอกความเชื่อ จะไม่ได้รับการประกอบพิธีบัพติศมาจนกว่าเขาจะกลับใจ จนกว่าเขาจะประกาศความเชื่อ และยอมเชื่อฟังในพระเยซูคริสต์ นอกจากนี้ พี่น้องครับ ยังมี กลุ่ม ที่เรียกว่ากลุ่มแบปติสต์ ที่ปฏิเสธหรือไม่ยอมรับ การบัพติศมาเด็ก เพราะอะไรครับ เพราะเนื่องจากว่าแบปติสต์ ได้ถือว่า พิธีบัพติศมา ควรให้แก่ผู้ใหญ่เท่านั้น ไม่สามารถให้กับเด็กทารกได้ และนี่คือความแตกต่างของแบปติสต์กับเพรสบิเทเรียน หรือแบปติสต์กับแองกลิกัน หรือแบปติสต์กับลูเทอรัน สำหรับกลุ่มคริสเตียนความเชื่อแบบแบปติสต์ของเรานั้น มีความเชื่อว่า พิธีบัพติศมา จะต้องกระทำโดยการจุ่ม จุ่มจนมิดตัวครับ จุ่มผู้รับพิธีลงไปในน้ำให้มิด และในหลักข้อเชื่อนี้ ได้กล่าวถึงสิ่งที่สำคัญก็คือการชำระด้วยน้ำครับ และกลุ่มแบปติสต์นั้นยืนยัน ที่จะ รักษาความหมายนี้ตามตัวอักษรคือการจุ่มลงมิดน้ำความหมายตามตัวอักษรในภาษาเดิมนะครับแบปติโซ แปลว่าจุ่มลงมิดน้ำครับ หรือจุ่มลงไปในน้ำ ความแตกต่างในเรื่องปริมาณน้ำครับ น้ำมากน้ำน้อยครับ น้ำมากก็คือต้องจุ่มลงมิดน้ำ ผู้ที่รับบัพติศมา ในน้ำจะต้องเข้าไปอยู่ในบ่อน้ำหรือสระน้ำหรือแม้กระทั่งใน แม่น้ำหรือแม้กระทั่งทะเล พี่น้องครับน้ำมากครับ ต้องจุ่มลงไปใช้น้ำมาก แต่สำหรับกลุ่มเพรสเบทีเรียนกลุ่มแองกลิกันหรือกลุ่มลูเทอรัน ก็ใช้น้ำน้อยครับเพียงแค่ใช้ประพรมที่ ศีรษะเท่านั้น หรืออาจจะเป็นลักษณะที่ผู้ประกอบพิธี วักน้ำ ให้เต็มฝ่ามือ แล้วก็มา วางไว้ที่ศีรษะครับ นั่นคือวิธีการของเพรสเบทีเรียนแองกลิกัน ลูเทอรัน แต่ทั้งสองแบบนะครับ มีพิธีหรือความหมายของพิธีร่วมกันก็คือ การชำระด้วยน้ำ ไม่ว่าจะใช้น้ำน้อยหรือมากนะครับ แต่ยังคงความหมายของการชำระด้วยน้ำนั่นเอง ซึ่งการคงความหมายการชำระด้วยน้ำนั้น ก็จะทำให้เราเห็นถึง สิ่งที่ เป็นความสำคัญ ของความหมาย พิธีบัพติศมา พี่น้องครับมีความจริงในพระคัมภีร์ที่เราต้องทราบร่วมกันก่อนนะครับไม่ว่าเราจะเป็นแบปติสต์หรือเราจะเป็นกลุ่มอื่นๆก็ดี ความจริงประการแรกครับ ก็คือว่า ยังไม่ปรากฏหลักฐานพระคัมภีร์ตอนไหนครับ ว่าพิธีบัพติศมานั้น จะต้องกระทำโดยการจุ่มทั้งตัวลงไปในน้ำมีแต่เพียงความหมายทางเชิงภาษา ว่าคำว่าแบปติสหรือแบปติโซ คือการจุ่มลงไปในน้ำ อย่างไรก็ดีครับ ในกลุ่มต่างๆที่ ไม่ได้ถือว่าจะต้องมีการจุ่มลงไปในน้ำ ทั้งตัว ก็ไม่ได้หมายความว่าพิธีบัพติศมาจะกระทำด้วยการจุ่มไม่ได้ นะครับจะต้องเข้าใจความหมายตรงนี้ให้ตรงกันก่อนนะครับจะจุ่มหรือไม่จุ่ม ทั้งตัวนั้นพระคัมภีร์ไม่ได้พูดชัดเจน เราจึงสรุปประเด็นนี้ ไม่ได้ว่า จะต้องเป็นการจุ่มมิดตัว ความจริงประการที่2ครับ พระวจนะของพระเจ้ากล่าวถึงแบบและเงาของพิธีบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์ กับเหตุการณ์ที่โมเสสนำชนชาติอิสราเอล ข้ามทะเลแดง ในเหตุการณ์นั้นเราจะเห็นว่า ชนชาติอิสราเอล ซึ่งเป็นแบบและเงาของผู้ที่เชื่อในพระคัมภีร์เดิม มาถึงพระคัมภีร์ใหม่ พวกเขา ได้ผ่านทะเลแดงโดยไม่ได้จมน้ำเลยครับ ในขณะที่ทหารอียิปต์ ซึ่งเป็น แบบและเงาของผู้ที่ไม่เชื่อถูกทะเลซัดให้จมลง นั่นก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่จะมาโต้แย้งว่า พิธีบัพติศมา ไม่จำเป็นต้องเป็นการจุ่มลงไปในน้ำจนมิด ความจริงประการที่3ครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงการให้บัพติศมาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งบัพติศมาแบบนี้ถูกกล่าวเปรียบเทียบกับการให้บัพติศมาด้วยน้ำ ในเหตุการณ์นั้นพี่น้องครับ อ้างอิงในพระธรรมกิจการบทที่1ข้อที่5บทที่1ข้อที่8เราเห็นครับว่า พระวิญญาณ ถูกเทลงมา พระเจ้าได้เทหรือประทานพระวิญญาณ บริสุทธิ์ลงมา ไม่ใช่โดยการจุ่มตัว ลงในพระวิญญาณ จึงเป็นไปได้ว่าหากบัพติศมาโดยพระวิญญาณ มีรูปแบบเป็นการเท บัพติศมาด้วยน้ำ ก็อาจจะเป็นรูปแบบการเทได้ อันนี้คือ ความเห็นของทางเพสไบทีเรียน ความจริงทั้ง3ประการนะครับมาจากความเห็นของทางเพสไบทีเรียน ซึ่งเราจะต้องเข้าใจความคิดของเพสไบทีเรียนว่าเขาคิดอย่างไร ในขณะเดียวกันครับ เราจะมาทำความเข้าใจ ในฝั่งของแบปติสต์ ว่าแบปติสต์นั้น มีความคิดเห็นอย่างไร ในเรื่องของการจุ่มให้มิดตัว กลุ่มคริสเตียนความเชื่อแบบแบปติสต์นั้นยืนกรานครับว่า พิธีบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์นั้นจะต้องให้กับผู้ที่โตเป็นผู้ใหญ่ ให้กับเด็กทารกไม่ได้นะครับ ต้องให้กับผู้ที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วเท่านั้นที่ประกาศความเชื่อในพระเจ้าต่อหน้าคนทั้งปวง และ เชื่อว่าไม่มีบัพติศมาเด็กทารกครับ เพราะเด็กทารกไม่ได้มีประสบการณ์การบังเกิดใหม่ ไม่มีความปรารถนาที่จะประกาศความเชื่อไม่ได้เข้าใจถึงข่าวประเสริฐและความหมายของข่าวประเสริฐ เพราะฉะนั้นแบปติสต์หรือชาวแบปติสต์นั้นเชื่อว่า ไม่มีบัพติศมาเด็กครับ แต่พี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่ สามารถที่จะเหมือนกันได้ และจะเข้าใจ และก็ได้ให้ความหมายในเรื่องของพิธีบัพติศมา ที่แตกต่างกันเล็กน้อย ก็คือการเข้าสู่พันธสัญญาครับ แบปติสนั้นมีพิธีหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่พิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราเรียกว่าพิธีถวายบุตร หรือการถวายบุตร การถวายบุตรนั้นภาษาอังกฤษใช้คำว่า child dedication child dedication ก็คือเรานำลูกของเราซึ่งเป็นเด็กทารก หรือเป็นเด็กที่อยู่อายุอานามประมาณ1ขวบถึง2ขวบนี่นะครับ ก็มาถวายลูกถวายบุตรให้กับพระเจ้าคริสตจักรนั้นก็มีการจัดพิธี นะครับแต่ไม่ใช่พิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับขออนุญาตย้ำเน้น ไม่ใช่พิธีศักดิ์สิทธิ์ เป็นพิธีถวายบุตร ดังนั้นเองพี่น้องครับ พิธีถวายบุตร ก็สามารถเทียบได้ กับพิธีบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์หรือที่พิธีบัพติศมาเด็ก พี่น้องครับ เพราะความหมายของพิธีบัพติศมาเด็ก ก็คือเป็นการเข้าสู่พันธสัญญา นะครับเรียกว่าเป็น covenant นะครับ พันธสัญญา เป็นพิธีเข้าสู่พันธสัญญา พิธีบัพติศมาเด็กนั้น เป็นการ ที่พ่อแม่ผู้ปกครอง เขาจะต้อง ทำพันธสัญญากับพระเจ้า ว่าต่อไปนี้เขาจะมอบถวาย ลูกของเขาคนนี้ ให้อยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้า ก็เปรียบเสมือนกับคนยิวครับคนยิวก็ทำพิธีเข้าสู่พันธสัญญา โดยการทำพิธีสุนัตนั่นเอง อันนี้จึงเป็นความหมายที่เราพอจะเข้าใจได้ ในขณะเดียวกันครับ พิธีถวายบุตรหรือถวายลูกของ แบปติส ก็จะมีความหมายในแง่ที่ว่า เป็นการถวายเข้าสู่พันธสัญญาเหมือนกัน นะครับเป็นการถวายให้อยู่ในความคุ้มครองปกป้องพิทักษ์รักษาจากพระเจ้า ซึ่งเป็นความหมายเดียวกันนะครับ กับพิธีบัพติศมา เพียงแต่ว่า แบปติสนั้น ไม่เรียกว่าเป็นพิธี บัพติศมา พี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะ พอจะประนีประนอม พอจะเข้าใจกันได้เพื่อที่เราจะ คงไว้ซึ่งความเข้าใจของแต่ละฝ่ายให้ถูกต้องครับ ผมเองนั้น เคยเป็นศิษยาภิบาล ของคริสตจักรแบงค์แบปติสและก็คริสตจักรเพสเบทีเรียน เดิมทีนะครับ ผมเกิดในคริสตจักรแบปติสครับ เติบโตขึ้นมา ก็อยู่ในแบปติสผมเองได้รับบัพติศมาด้วยน้ำ ในลักษณะของการจุ่มมิดศีรษะนะครับ จุ่มทั้งตัวครับจมน้ำครับ และนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อ ในขณะเดียวกันครับผมได้มีโอกาสที่จะรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรเพสเบทีเรียน แน่นอนครับก่อนที่จะ เข้าไปรับใช้จะต้องศึกษาให้ถ่องแท้ ว่าสิ่งที่เป็นพิธี ที่ไม่เหมือนกันนั้นมีความหมายแตกต่างกันเหมือนกันอย่างไร ผมจึงขอเป็นพยาน และขอเป็น ผู้ที่ทำให้เกิดความเข้าใจร่วมกัน นะครับว่า ในกลุ่มแบปติสต์นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว 99% 99.99 ก็ได้นะครับ เรา ถือว่าการบัพติศมานั้นจะต้องใช้วิธีการจุ่มเท่านั้น แต่สำหรับคนป่วยครับที่ไม่สามารถที่จะจุ่มได้ แน่นอนครับต้องหันกลับมาใช้ ความหมาย ก็คือการ ที่เราจะ ชำระด้วยน้ำเป็นแค่สัญลักษณ์ ป่วยอยู่ในห้อง ICU หรือป่วย ในโรงพยาบาล หรือแม้กระทั่งป่วยในบ้านที่ไม่สามารถลงน้ำได้ครับ ทางแบปติสต์ถือว่าเป็นข้อยกเว้น ในการที่จะ ใช้ การพรม หรือใช้การเทน้ำนะครับเท่านั้นก็เป็นความหมายที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว นั่นคือสิ่งที่ถือปฏิบัติ กันในกลุ่มของแบปติสต์ครับ เมื่อมาตรงนี้พี่น้องครับผมเชื่อแน่ว่าพี่น้องคงจะเข้าใจมากขึ้น ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ไลน์คุยกันได้ครับหรือโทรคุยกันก็ยังได้ครับ ในวันนี้ก็ขอจบ ด้วยเพียงเท่านี้ก่อน พรุ่งนี้เราจะมา พูดคุยกันต่อครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่าน ให้มี จิตสำนึกอันชอบ ให้มี ความเข้าใจที่ถูกต้องที่เกิดขึ้นระหว่างกัน เพื่อที่เราเองนั้นจะสามารถรับใช้พระเจ้า ด้วยกันอาเมน